สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor นะครับ มาตามกระแสเรียกร้องจริงๆนะฮะ กับเจ้า SLK ตัวนี้เป็น SLK 200 นะฮะ R172 นะครับ ความพิเศษของเขาคือใครที่ชอบของดำนะครับ ตัวนี้เป็น Black Edition All Black เลยนะครับ ราคาเราเปิดเลยที่ 1,699,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดความน่าสนใจอยู่ตรงไหน อยู่ตรงในคลิปครับ ตามไปดูกัน มาแล้วนะครับ เจ้า SLK R172 AMG Package จากโรงงานนะครับ รถคันนี้รถปี 2014 นะครับ ราคาบอกไปข้างต้นคลิปแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ รถเนี่ยสีดำเดิมโรงงานนะ ไม่ได้มีการสลับสีเปลี่ยนสีใดทั้งสิ้น อาจจะมีการเก็บสีบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเพิ่งมาสดๆ ใหม่ๆ อาจจะมีริ้วรอยความสกปรกนู่นนี่นั่นบ้าง อย่าซีเรียสนะ ไปดูกันคร่าวๆเลยนะครับอ้าวตัวโคมไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Intelligent Light System ของ Mercedes นะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ไม่ว่าจะเป็น Daytime จากตัวโคมไฟนะครับ และมี Daytime ข้างล่างให้ด้วยเรียบร้อย ตรงนี้ไฟทุกอย่างเช็คแล้วติดปกติเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้ว 2 ดวงแบบนี้ มีรอยขุ่นมัวบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเราทำการขัดโคมไฟให้ใหม่เอี่ยมแน่นอนนะครับ ตัวกระจังหน้ากันชนหน้าของเขานะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 6 จุดเลยด้วยกันนะครับ คิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ ใสสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตาเบนซ์ใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ เบนซ์เป็นดาวจมติดอยู่ตรงหน้าส่วนของกระจังหน้าตรงนี้อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ตัวสัญลักษณ์ชัดเจนมากนะครับ แผงรังผึ้งต่างๆนะครับ ด้านหน้าด้านบนนะครับ สวยงามมากไม่มีรอยแตกกันชนหน้านะครับ ชุด part รอบคันเป็น part AMG จากโรงงาน เอาว่าสวยมากนะครับ ตามมาดูทางด้านข้างของตัวรถกันดูครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็มาดูตัวนี้เลยนะครับ ตัวล้อของเขาเป็นล้อ AMG Package นะครับ ก็เป็นล้อลายนี้นะ 5 ก้าน AMG แบบนี้นะครับ ล้อขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยางปี 19 ถือว่าตัวยางเนี่ยได้ยางใหม่ไปเลยนะ ดอกหนาๆแน่น ๆ เลยนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสใครได้ไป ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะฮะอ่ะตามอีกหน่อยนึงนะครับ ตัวครีบตรงนี้นะครับที่อยู่ในส่วนของแก้มข้างเป็นลักษณะแบบคิ้วโครเมียมนะครับ มีรังผึ้งนะครับ มีร่องรอยฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างที่บอกรถเพิ่งเข้ามา แต่เดี๋ยวเรา clean up ใหม่หมด เรียกว่ารถเนี่ยจะดูผ่องและมีออร่ามากกว่านี้นะฮะอ่ะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มีตัวไฟเลี้ยวแบบ V shape เป็นลักษณะไฟ LED นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้หมด กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าจากคนขับ ตรงนี้ใช้งานได้แน่นอน 100%นะครับ ยาวมาอีกหน่อยนะครับ ตัวหลังคาที่เป็นหลังคาตัวเปิดประทุนของเขานะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เปิดปิดได้ปกตินะครับ รับประกันเรื่องน้ำซึมน้ำเข้าน้ำรั่ว ตัวหลังคาเรารับประกันให้แน่นอนนะฮะมาเดี๋ยวเราตามมาดูทางด้านท้ายของตัวรถคันนี้ดูครับ มาถึงทางด้านท้ายรถนะครับ ก็เริ่มจากตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ก่อนเลยที่อยู่ติดฝากระโปรงหลังนะครับ เป็นไฟลักษณะ LED โลโก้สัญลักษณ์ Mercedes SLK 200 อยู่ครบไม่มีรอยถลอกลอกล่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวโคมไฟของเขาเป็นระบบโคมไฟแบบ Full LED หมดแล้วนะ ไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในตัวโคมเลย ตัวกันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนแบบ AMG มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังถึง 4 จุดด้วยกัน แล้วก็มีท่อคู่นะครับสไตล์ AMG เลย diffuser หลังที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ สวยไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของถาดท้ายที่ใส่สัมภาระของเจ้า SLK 200 คันนี้ดูบ้างนะฮะ เปิดมาแล้วนะครับ โช้คเป็นโช้คของเบนซ์ด้วยนะ ถือว่าเป็นโช้คเดิมโรงงานเลยเป็นโช้คเบนซ์นะครับ ตัว body สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อเชื่อมเลยทั้งสิ้นเลยนะฮะ เปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับ ก็สามารถพอที่จะใส่ของได้สมควรจำนวนหนึ่งนะ ถุงก๊อฟใบใหญ่อาจจะใส่ไม่ได้ แต่มีเทคนิคการใส่ใครซื้อเดี๋ยวผมแนะนำให้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวกันสัมภาระด้านหลังนะครับ เวลาเราปิดมาแบบนี้แล้วนะครับ ตัวประทุนเนี่ยสามารถจะเปิดปิดได้ แต่ถ้าเราอยากจะใส่ของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ เอาเก็บไปแบบนี้ประทุนไม่สามารถเปิดปิดได้นะ อันนี้บอกเพื่อทำความเข้าใจด้วยกันเลย บางคนลืมอยากจะเปิดประทุนแต่ปิดไว้แบบนี้นะครับ กดเท่าไหร่ก็ไม่เปิด คิดว่ารถมีความเสียหาย แต่จริงๆแล้วเราลืมปิดนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ การเปิดประทุนให้ดู รวมถึงจะพาไปดูทางด้านในด้วยว่าตัวนี้ Black Edition ใครชอบของดำรับรองถูกใจแน่นอน ตามไปดูครับ ปิดประทุนเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนะครับ ใช้เวลาไม่ได้นานมากเลยสำหรับการเปิดปิดประทุนนะครับ ก็ตัวประทุนเองใช้งานได้ปกติทุกอย่างมอเตอร์ ตัวเปิดประทุนใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับ มาดูภายในนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น Black Edition เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยจะได้เป็นแบบดำเลยดำทั้งภายนอกและดำทั้งภายในนะครับ เริ่มจากตัวแผงประตูเลยนะครับ ตัวแผงประตูเนี่ยมี memory ให้ 3 จุดสำหรับตัวเบาะไฟฟ้าของเขานะครับ ตัวเบาะเองนะครับก็เป็นเบาะสีดำเดิน stitching ด้ายสีแดงนะครับ บ่งบอกอารมณ์สปอร์ตและสุขุมมากๆนะครับ ตัวพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบตูดตัด AMG นะ เดินด้ายสีแดงนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูดีมีเสน่ห์มากๆนะครับ ด้านหลังพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของ paddle shift ให้เล่นเกียร์ด้วยนะ ปรับ shift up shift down ได้ ตัวนี้สามารถทำให้คุณมั่นใจ เวลาเร่งแซงได้ทันท่วงทีแน่นอนนะครับก้านไฟเลี้ยวก้าน cruise control อยู่ครบนะครับพวงมาลัยเป็นแบบปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับเข้าออกขึ้นลงนะครับใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้เรียบร้อยก็ไม่ต้องห่วงเวลากลางคืนจะลืมเปิดไฟตรงนี้ปรับไปที่ออโต้เปิดปิดได้อัตโนมัตินะฮะคันนี้เลขไมล์ 106,153 กิโลเท่านั้นรถปี 2014 นะผ่านมาราวๆ 7 ปีวิ่งแสนถ้วนเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อสามารถใช้งานได้ทุกวันแล้วก็รถเนี่ยไม่จุกจิกนะครับดูแลง่ายมากๆนะฮะนาฬิกากลางของเขาจาก Mercedes ตรงนี้เป็นออปชันที่พิเศษนะครับเพิ่มเงินเข้าไปถึงจะได้ตัวออปชันนี้ขึ้นมานะครับช่องแอร์ต่างๆมีแบบครบคันมี 4 ช่องด้วยซ้ำนะครับก็ตัวห้องโดยสารไม่ได้ใหญ่มากนะครับ4ช่องตรงนี้ถือว่าพอเพียงแอร์หนาวมากๆเลยนะในส่วนคอนโซลวิทยุต่างๆนะครับเล่นได้หมดนะวิทยุ CD Disc telephone เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ตรงนี้เรียบร้อยหมดนะครับปุ่มนะครับ traction control ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับมีโหมด Eco ด้วยประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันตรงนี้มีมาให้ด้วยแล้วก็ Park Sensor เปิดปิดได้ใช้งานได้หมดทั้งคันนะครับระบบแอร์ของเขานะครับก็สามารถปรับองศาได้นะทางด้านซ้ายนะครับความแรงพัดลมอยู่ทางด้านขวานะครับก็สามารถเร่งเบาได้ทำงานปกติหมดทุกอย่างนะครับหัวเกียร์ของเขานะครับเป็นหัวเกียร์จาก Mercedes เรียบร้อยนะครับสามารถเป็น Tiptronic นะครับ Shift Up Shift Down ปัดซ้ายปัดขวาตรงนี้ก็เล่นเกียร์จากหัวเกียร์ได้นะฮะโหมดการขับขี่มี 3 โหมดด้วยกันนะครับ Eco Sport แล้วก็ Manual นะครับ Manual ก็ใช้ Paddle Shift ล้วนๆเลยสามารถลากล้อไปถึง Red Line ได้ทำให้มีความสนุกในการขับขี่มากขึ้นจริงๆนะครับปุ่ม command ต่างๆนะครับสั่งงานจากหน้าจอตรงนี้ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับครบเลยลำโพงใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับเก๊กลางของเขานะครับก็ยังมีในส่วนของช่องเสียบ USB นะครับไฟแบตเตอรี่ชาร์จแบตได้ 12 โวลต์ตรงนี้มาให้ครบเลยสามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้เล็กน้อยนะครับกระเป๋าตังใบใหญ่กระเป๋าพกพาใบเล็กๆสามารถใส่ได้นะฮะก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบของดำแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยกับเจ้า SLK 200 คันนี้มาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า SLK 200 คันนี้ตามไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า SLK 200 คันนี้ดูนะฮะเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วโอ้โห อย่างที่ผมบอกโช้คท้ายเดิมเป็นโช้คเบนซ์โช้คหน้าก็เป็นโช้คเดิมเป็นโช้ค Mercedes นะครับแผงกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบมีร่องรอยความสกปรกบ้างแต่ไม่มีร่องรอยความเสียหายหรือแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวแผ่นกันความร้อนนะครับใช้งานได้ครบเลยเรียกว่าสภาพเกือบสมบูรณ์ 100% เลยนะครับน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มข้างเม็ดอาร์ครอยดอทตรงนี้เดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะการกระแทกการชนหนักมาเลยนะครับรับประกันเรื่องตัวถังรถอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีเทอร์โบ เรียกได้ว่าพอเพียงกับการใช้งานแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะ สามารถใช้งานแบบ Daily Use ได้ใช้งานได้ทุกวันเลย ตัวท่อยางต่างๆนะครับ ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวเกียร์ของเขาเข้า smooth ทุกเกียร์แน่นอน สติกเกอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ น้ำยาแอร์ทุกอย่างนะครับ ตรงที่ตรงตำแหน่งของเขาแน่นอนนะครับ ตัวกระปุกน้ำใสไม่มีรอยที่จะเห็นว่าคันนี้อาจจะเกิดจากความร้อนดันมาก่อนไม่มีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจนะครับ SLK R172 AMG Package จากโรงงานนะ ตัวนี้เป็น Black Edition ดำล้วนดำสนิทนะครับ รถปี 2014 นะครับ ราคาเราเปิดไว้ที่ 1,699,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบโทรนะครับ 095 000 5555 ย้ำอีกครั้งนะฮะ 095 000 5555 และช่องทางทางออนไลน์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นหน้าแฟนเพจนะครับ รวมถึงช่อง Channel ของ YouTube ด้วย AB Premium Motor เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB Premium ส่วนใครที่อยู่ในเขตของกรุงเทพหรือปริมณฑลใกล้เคียง อยากจะมาเยี่ยมชมของตัวเต็นท์นะครับ ดูว่ารถคันไหนมีพร้อมขายแล้ว เหมาะสมกับตัวเองขนาดไหนมาได้เลยครับ เปิดบริการทุกวัน 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ถนนกาญจนาภิเษกเลยสมาคมจากปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ใครมาไม่ถูกโทรมาได้เลย ผมฝากไว้ด้วยกับเจ้า SLK คันนี้นะ คิดว่าคงถูกใจหนุ่มๆ สาวๆ หลายๆ คนเลย ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองไป วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.